มื้อนี้น่ะโซ่ใหญ่ลั่นทับเจ้ามื้อนี้ฮะมีอ่าแนวมา มาให้ได้มื้อนี้นะโซ่ใหญ่ลั่นทับเนาะสิแม่นหยังเด้เนาะ
น้องปลาก็คือลูกของพ่อ เออ มีแต่จะมีเซอร์ไพรส์ให้น้อง
โอ้มีเซอร์ไพรส์ได้บัดนี้
ต่อต่อไป
มาลุ้นเบิ่งเด้อเนาะ
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวคอยดูวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้น้อง
อ่าเพิ่นว่าเดี๋ยวคอยดูวันพรุ่งนี้น้องลูกปลาสิมีเซอร์ไพรส์เนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวแววก็มีเซอร์ไพรส์คือกันอ้าวเนาะอยู่รถพี่แล้วย่างเข้ามาเนาะ
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเขาสิพบอันนี้
อยู่รถพี่แหละอ่านี่ก็ได้อยู่พี่เนาะเจ้าไขเบิ่งประตูนี่ไขรถเนาะอ่าไขรถสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาเด้อเนาะตอนนี้สาวแววกะอยู่บ้านนาแพกเนาะพี่น้องเนาะสาวแววกะมาหาน้องลูกปลาหรือว่าทั้งสาวโมสาวตาเพิ่นคือเก่าเด้อเนาะแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสาวแววเห็นในคลิปเบาเวียดว่าหลายๆคนหลายๆ เอฟ ซี อาจจะเห็นและก็ได้ยินเนาะที่ในคลิปเบาเวียดพี่น้องเอ้ยว่าน้องปลาสิมีเซอร์ไพรส์เนาะจากพ่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสาวแววก็ดีใจหลายหลายเนาะที่แบบว่าทั้งพ่อก่อนเพิ่นยังหักยังเพลงน้องลูกปลายังสิมีเซอร์ไพรส์ให้น้องเล่าเนาะแล้วก็ถารุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าเป็นหยังเนาะเดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงนำกันพี่น้องเนาะอ่าเนาะตามนี้เลยสาวแววบ่ได้อ่าเว้าเอาเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เว้าเอาเองเลยเนาะ
มีแต่จะมีเซอร์ไพรส์
อันนี้เด้อเนาะเดี๋ยวขอนี่ก่อนพี่น้องเลยเนาะ
แต่ว่ายัง
ตามหาคือตั้งแต่เฮือนชาวแตวพี่น้องที่ไหนคือทอดดงเย็นคือเก่า
อันนี้ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านเนาะ
เดือน
บ้านโตอาพอกวนเพิ่นส่งข้อความเสียงมา
คือคือจุดประสงค์นี่แม่น ไปเฮือนสแตลเพิ่นก็เอ่อทางตู้เย็นนี่
นี่ก็
แต่ว่ายังยังบ่ชัวร์ว่าสิเป็นของเราหรือบ่
เออยังบ่ทั่วแล้วของไผเนาะ
นี่พี่น้อง
เออ พูดใหม่ ของของน้อง น้องมีสิทธิ์อยู่คนเดียว เออ พ่อก็คือพ่อ น้องปลาก็คือลูกของพ่อ เออ มีแต่จะมีเซอร์ไพรส์ให้น้อง
โอ้มีเซอร์ไพรส์ได้บัดนี้มาลุ้นเบิ่งเด้อเนาะ
ต่อต่อไป แค่นั้นแหละ เดี๋ยวคอยดูวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
พี่น้องโอ้
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้น้อง
พี่น้องมานี่ก็คือพอก่อนเพิ่นส่งข้อความเสียงมาหาบ่าวเวียดเนาะว่าอ่าสิมีเซอร์ไพรส์ให้น้องลูกปลาวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะป้าโตเนาะอีหยังเด้พี่น้องจังได๋ก็รอลุ้นรอชมนำกันเนาะเซอร์ไพรส์น้องลูกปลาจากพ่อก่อนนี่สิแม่นเรื่องอีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่อ่าสาวแววมีเซอร์ไพรส์ให้น้องปลาเลยพี่น้องเนาะบ่รอบ่รอพรุ่งนี้เนาะเป็นเซอร์ไพรส์ของพ่อกรเป็นพรุ่งนี้รุ่นเบิ่งเนาะสิแม่นหยังแต่ว่ามื้อนี้สาวแววเซอร์ไพรส์ก่อนเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยสิแม่นหยังทารุ่นทาส้มนำกันเนาะเดี๋ยวโทรหาน้องเพิ่นก่อนน้องเพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะสาวแววอ่ามีแนวมาเซอร์ไพรส์น้องลาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าถือว่า โชคลันทับน้องปลามื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะเดี๋ยวโทรน้องเราก่อน อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยได้เฟซกันอยู่เนาะอันเดี๋ยวโทรบ่ติดเลยสัญญาณบ่ค่อยแฮง คาเวียกอยู่บ่เนาะ โอ้พี่น้อง <laughs> อ่ากล้องก็อยากล่มเพราะกล้องเนาะล่มแฮงพี่น้องเอ้ย โทรยังบ่ติดอยู่พี่น้อง ห่วยสิได้อ่าเซอร์ไพรส์น้องปลาเลยบ่เนาะ น้องปลาสิได้รับโชคอยู่บ่เนาะ คือโทรบ่มีคนรับบาดนี้ เพิ่นน่าจะคาเวียกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นอีกครั้งเนาะพี่น้องน้องอาจจะคาเวียกอยู่ นั่นเนาะพี่น้องน้องลูกปลานี่สิได้อยู่บ่เนาะ เอาข่าวดีมาฝากสิได้ข่าวดีอยู่บ่เนาะแนวนี้ <laughs> เออโทรไปบ่มีคนรับน้องอาจจะยุ่งเนาะอาจจะยังบ่ค่อยมีเวลาก็ได้พี่น้องเอ้ยน้องแล้วอาจจะคาเวียกหรือหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้ สาวแววมีเซอร์ไพรส์ให้น้องลูกปลาเนาะคือว่าโชค อ่าทับล่นทับน้องปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยโชคใหญ่ล่นทับน้องปลาเนาะพี่น้องเนาะน้องลูกปลาแต่ว่าโทรหายังบ่รับพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะเดี๋ยวโทรอีกครั้งพี่น้อง แต่แววก็ดีใจหลายเนาะมื้อนี้ โดยอ่าเพิ่นโทรมาแล้วพี่น้อง ฮัลโหลเฮ็ดหยังอยู่ ฮัลโหลน้องปลา เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่
เลย เปิดพักจ้า
โอ้หดพัก ห่วยเนาะคิดว่าคือบ่ฮับแท้เนาะเฮ็ดหยังอยู่อยากได้อยู่บ่เนาะว่า
เลย
มื้อนี้นะอ่า มื้อนี้น่ะโชคใหญ่ลั่นทับเจ้ามื้อนี้ฮะมีอ่าแนวมา
เลยที่หาเนี่ย
มาให้ได้มื้อนี้นะโชคใหญ่ลั่นทับเนาะสิแม่นหยังเด้เนาะ แม่นเอาผู้บ่าวมาต้อนน้องปลาบ่เนาะ
เราอยาก อยาก
เอ้ยเว้าหยอกเว้าหัวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ หิบมาได้เนาะ
เลย
อาจจะฮู้บ่ว่าโชคลั่นทับแม่นหยัง อยากฮู้แล้วฟ้าวมาเด้อ
เลย
มาตอนนี้เลย
เลยนี่นี่ยังค่อยเราคิดนี่
เพิ่นเฮ็ดพักอยู่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เอื้อยถ่ายคลิปอยู่เนาะ แต่ว่า
เลยสบายดี
สบายดีพุ่นน่ะเนาะใส่เห็นอยู่บ่เบิ่งเดียว อ่าเปิดแสงจอก่อนเนาะ ใช้เห็นหน้าเห็นตาแน่ มันบ่มั่วเนาะพี่น้องเนาะมั่วๆเนี่ยเพราะว่า อ่า อันนี้ มั่วๆเนี่ยมันบ่ค่อยมีสัญญาณว่าแล้วก็มีแต่ว่าอ่าฟ้าวขึ้นมาแน่หั้นแหละเนาะ
เลย
อยากรู้ว่าแม่นหยัง มีแต่ฟ้าวขึ้นมา
เลยเลยเลย
โอเคโอเค เนาะได้สิถ่าอยู่เฮือนน้องหมูเด้อ
โดย
บ๊ายบาย เอาเนาะพี่น้องเนาะรับจนได้โทรสองเทื่อ <laughs> อ่าแล้วเพิ่นยังโพดพักอยู่น้องราคาเวียกสิแหละพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่า ได้ยินพ่อกรแล้วเว้าแบบซั่นมาสาวแววก็รู้สึกว่าดีใจเนาะพี่น้องหรือว่าน้องเราปรับความเข้าใจกับพ่อกรได้แล้วบ่ว่าเนาะก็สิลองถามเราอยู่พี่น้องเอ้ยยันว่าพ่อกรเพิ่น เฮ็ดแบบว่าคือในหนังนะพี่น้องหรือว่าอ่า เพิ่นเซอร์ไพรส์กันหั้นนะแบบว่าเฮ็ดให้แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึงแบบ คือรู้สึกแบบเสียใจน้อยใจเนาะแล้วก็เซอร์ไพรส์หั้นนะพี่น้องแล้วก็โอ้ยเนาะแบบซั่นก็ อ่าอาจจะเป็นไปได้เนาะ <laughs> แต่อีกฝ่ายหนึ่งเซอร์ไพรส์เนาะแต่นี่ก็รอเบิ่งถามน้องปลาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปรับความเข้าใจแล้วแล้วบอกกับพ่อกรเพิ่นเนาะเพราะว่าทางพ่อกรนี่ มีพระคุณกับน้องลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีพระคุณกับน้องลูกปลา หลายเนาะก็คือเรื่องเพื่อนเรื่องหยังอะหยังหลายเนาะเพิ่นก็ฮักแพงเป็นลูกเป็นเต้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แต่อาจมีเรื่องเข้าใจผิดกันบ่หรือจั่งใดเนาะ แต่ก็อ่าถ้าว่านั่นก็อยากให้ปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผิดใจกันมันก็บ่คักบ่ปานใดเนาะพี่น้อง เอาวันนี้ก็ถาน้องลูกปลาเพิ่น เพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่า โชคลันทับเพิ่นนี่แม่นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะน้องลูกปลามาแล้วแม่นได้คำตอบเลยเนาะพี่น้องเอ้ยนั่งถาน้องแล้วก่อนน้องเราหดพักอยู่ใช่พี่น้องเอ้ยถาว่าเกินโดนยังบ่มาอยู่ <laughs> เพิ่นยังหดพักบ่แล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย สาวเวียวก็สิเมื่อแต่เว้นแน่ฮัลโหลมาแล้วบ่
มาแล้วแป๊บ
ไว้ได้ให้คนอื่นได้
โอ้ย
ให้คนอื่นได้มาช้านี่
ไปเลย
โอเคโอเคมาไวๆเอาพี่น้องเอ้ยได้ยินว่ามาแหละเนาะ เอาเนาะ มาไว้มาไว้ ยังหู้อยู่บ่แม่นยังอันนี้ โอ้เนาะ มาเบิ่งไว้มาเบิ่งไว้เนาะ ข่าวดีของเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นมาฮอดแล้ว
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเนาะคิดว่าบ่อยากได้บ่น้องปลานี่ว่าว่าว่าอันข่าวดีคือนานมาแท้เฮ็ดจะได้คือนานมาแท้
ทอดผัก
หดพักแล้วแหละ
หักแล้ว
โอ้สิได้มื้อนี้คือแต่งตัวแปลกๆแท้มื้อนี้เนาะนุ่งผ้าถุงอีกบัดนี้
โอ้ยเลยไปว่าหดผักสิ้นตอนนั้นเปียกแล้วก็ดุกสิ้นตัวนี้ต่อ
โอ้แบบเร่งด่วนเลยเนาะฟ้าวเลยเนาะ
เลยค่ะ
เห็นได้ข่าวดีเนาะคิดว่าสิให้คนอื่นซะบ่เนาะว่าน้องปลานี่อยากได้อยู่บ่ว่า ซั่นแม่นอ่าเมื่อป้าเลยเนาะค่ำเลยสิค่ำเลยหิวข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกเว้าหัวเด้อเนาะของน้องปลาก็เป็นน้องปลาคือเก่าหั่นแหละ
เลย
อยากฮู้อยู่บ่มื้อนี้แม่นอ่าโชคลันทับแม่นเรื่องหยัง
อยากฮู
เพลงสำใดเอา
สุดๆเลย
สุดๆเลย เออเนาะอู้สุดๆกับ อ่าพ่อก่อนเนาะ
เนอะ
มื้อนี้คือเปลกๆท่าสติ๊กอีกมื้อนี้
เอาค่ะถ้าได้แล้วเนาะเห็นอะไรแล้วสิเป็นแม่ค้าบ่แรงนึงย่านผู้บ่าวบ่ซื้อซอยแล้วเนาะ
แม่น เป็นไหมค่า
เนอะ
ป้าเป็นไหมค่าขายยังอันนี้
ค่าลูกชิ้น
โอ้งานบุญในเฮือนในบ้าน
เนย
อืมในวัดเนาะ
เนย
งานบุญอยู่ก็จะว่า
บุญผาป่า
อืมจะได้ตู้เทคลงมาแล้วบ่
วงใหญ่ซื้อมื้ออื่นส่วนเทคนี้มื้อนี้
ห่วยคำมาหามื้ออื่นเจ้าว่าหานอนบอดๆไปจักเนี่ยไปเต้นเบิดคืนเนาะ
บ่ฮู้ ขนาดคืนนี้ก็ยังอยากนอนเลย
สรุปได้ไปเต้นบ่เมื่อคืนนี้
ขึ้นลงไปรัวน้ำเพิ่นเนาะเพิ่น้มากลางว่าแต่ว่าเดี๋ยวสเลนเดอร์เขามาลงก่อน
โอ อืม
มันสิเต็มตึ้งเลย
เอาเอามาพี่ก่อนเนาะอ่า พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แม่น อ่ามีข่าวดีมาให้น้องลูกปลาหรือว่ามี อ่าโศกลั่นทับน้องเล่าหั่นแหละเนาะมานั่งก่อนนั่งก่อนเนาะโอ้โอ้ สิล่มก่อนเลยพี่น้องเอ้ยอ้านั่งงามๆอ่าเนาะเฮาสิได้โชคได้ลาภเลยเนาะ เอาไปเชียดนั่นเนาะ <laughs> นั่งดีๆเลย อ่าเนาะ
เงินหนังเลยแหละ
พี่น้องเอ้ย อืมเนาะ บ่แล้วกันเนาะเอื้อยได้ยินทั้งคลิปเบาเวียดว่าเจ้าได้เบิ่งหรือว่าเจ้าได้ติดต่อกับพ่อกออยู่บ่เอาขอเว้าเรื่องนี้ก่อ่น
เอ ออันนี้ก็ว่านี่ก็ไว้ติดต่อนะ
อืมเพิ่นได้ตอบจะมาอยู่บ่แต่มื้อนั้น
บ่ได้เบิ่งคืนนี้แบบทำบ่ได้ยินโทรศัพท์เลย
อืม เนาะอ่าเอื้อยเห็นในคลิปเบาเวียดหรือว่าฟังนำกันนั่นแหละว่าพ่อกอส่งเสียงมาว่า อ่าจังได๋แบบว่า คิดว่าน้องลูกปลาน่ะได้ติดต่อกับพ่อเราแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วบ่ว่าเนาะ
บ่ได้ติดต่อหาเพิ่นนะเพราะ
อืมเอาเอาเดี๋ยวใส่พังขอความเสียง ทางพ่อเพิ่นส่งมาหาบ่าวเวียดก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้น้องเราฟังนำกันเนาะ เอาเนาะนั่ง ถ่าก่อนเนาะเดี๋ยวข่าวดีเฮา ถ่ารอรุ่นเบิ่ง อันนี้เนาะใส่เลยพี่น้องเลยขอเปิดฟังให้น้องลูกปลาฟังก่อนเนาะ แป๊บหนึงเด้อเนาะรอรอก่อน
พูดใหม่
นี่
ของของน้องน้องมีสิทธิ์อยู่คนเดียว
อันดอหมายถึงสิ่งของเฮือนซานเนาะ
พ่อก็คือพ่อ
น่ะ
น้องปลาก็คือลูกของพ่อ เออมีแต่ จะมีเซอร์ไพรส์ให้น้อง
นอนโอ้มีเซอร์ไพรส์ได้บัดนี้
ต่อต่อไป
มาลุ้นเบิ่งเด้อเนาะ
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวคอยดูวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
อ่า
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้น้อง
อ่าเพิ่นว่าเดี๋ยวคอยดูวันพรุ่งนี้ น้องลูกปลาสิมีเซอร์ไพรส์เนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวแววก็มีเซอร์ไพรส์คือกัน
เนย
อ่าน้องลูกปลาจึงว่าพอก่อนเราสิมีเซอร์ไพรส์เจ้าเก็บคือแบบว่าอ่าให้เจ้าว่าแล้วผัดมีเซอร์ไพรส์เจ้าสิบ่จัก
ก็บ่ฮู้เด้ออันนี้เพราะว่าบ้านนี่แกบ่ได้จับโทรศัพท์เลยตั้งแต่เอื้อยเมื่อแล้วก็เฮาแบบเฮาพาวนะพาเมื่อบ้านบ่มี
เออ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพ่อเราก็ว่ามีเซอร์ไพรส์ ที่ได้ความรู้สึกตอนพ่อเพิ่นว่ามีเซอร์ไพรส์เจ้าคิดว่าแนวใดบาด
ก็ บ่จักได้สิว่า
ดีใจเนาะ
เนาะ
แต่ก็ยังบ่รู้ว่าเรื่องหยังเนาะแต่เราก็ดีใจที่ว่าพ่อเพิ่นยังฮักยังแพงยังสิมีเสื้อผอกเสื้อผ้าเนาะแต่ว่ามื้ออื่นนี่เด้อน้องปลา
เนย เนย
ป้าเนาะคิดเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องทายไปอยู่เอ้า
บ่ทายแล้วบ่จักเนาะ
เจ้าก็ว่าเจ้าก็เคยเว้ากับพ่อเพิ่นเนาะ
อืม อือฮึ
แต่ว่าเรื่องรถนี่ก็คือว่าได้พอได้ขี่อยู่เนาะอาจจะบ่แม่นพี่จัก
เนย
หรือว่าซื้อให้น้องลูกปลาอยู่จักเนาะ
อือฮึ
เอาพี่น้องก็รุ่นเบิ่งเด้อมื้ออื่นถ้าว่ามีหยังก็เสื้อผอกเสื้อผ้าหยังก็บอกเอื้อยนำได้เนาะ พอได้รุ่นนำ
เนย ถ้ามีเวลาจับโทรศัพท์ได้มื้ออื่นถ้าเบิ่งขนาดมื้อนี้ก็ยังยากเลยนะคืนบ่ได้จับโทรศัพท์เลย
อืม เนาะ พี่น้องเอ้ยคือ มื้ออื่นนี่ก็สิมีเซอร์ไพรส์คือกันจากพ่อกรบัดนี้น้องลูกปลาโดนไปอีก
อืม
มื้อนี้ก็โดนไปอีกสาวแววเซอร์ไพรส์บัดนี้เนาะ ตัวนี้แม่นคืออยากฮู้จ้อยๆอยู่แม่นหยังเนาะแม่นหยังเนาะ
อยากรู้อยู่
ช่วงเวลาไว้ให้ให้ให้เพิ่นคิดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นแบบว่าในใจอยากฮู้นะเนาะแม่นหยังเนาะแม่นหยังเนาะสินะ ช่วงเวลาไว้ก่อนเนาะแต่ว่าเรื่องติดต่อกับพ่อกรยังอยู่เนาะ
ได้ติดต่อหาเพิ่น
คิดว่าอ่าบอกน้องลูกปลาน้องลูกปลาเอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นพ่อจะเซอร์ไพรส์ลูกปลานะสินะ
อืมแบบว่าเราบ่ได้ถือโทรศัพท์เราเมื่อ
ยัง อืมเนาะ
เมื่อบ้านเมื่อซุ่มตั้งแต่หกโมงจนฮอดแปดโมง
อืมชุ่มปลาสิได้อะนะ
ซุ่มแบบนี้แหละเรื่องบอกเรื่องบุญนี่แหละ
อืม
เราก็เลยเมื่อนะ
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยสิเพื่อบ่เป็นการเสียสละเสียเวลาเนาะเดี๋ยวสาวเวียวสิพาน้องลูกปลาไปเบิ่งเรื่องอ่า บุญลันทับเราโศกลันทับเรามื้อนี้เนาะโศกใหญ่ลันทับได้น้องปลา
อืม
เป็นโศกธรรมดาเนาะ <laughs> อ่าเนาะเดี๋ยวอ่านั่งค่ะเนาะ
เลย
เดี๋ยวสิพาจะไป ไปเบิ่งเนาะ ว่าแม่นหยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ่าลุกขึ้นก่อนเนาะ โศกใหญ่ลันทับนี้เนาะแม่นหยังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน ผูนเนาะสินเพิ่นก็ได้เอาหิบนุ่ง นุ่งสินไว้ก่อนบ่ยันอ่าอันนี้ก่อนบ่ยันเรียนก่อนบ่ <laughs> เอาเอาเนาะอยู่รถพี่แล้วเอาย่างเข้ามาเนาะ
บ่ โอ้ยเนาะเดี๋ยวเขาสิพบอันนี้
อยู่รถพี่แหละอ่านี่ก็ได้อยู่พี่เนาะเจ้าไข่เบิ่งประตูนี่ไข่รถเนาะ อ่าไข่รถ คุณเห็นยังน้องปลา อ่าเนาะนั่นคือแนวกินน้องปลาเนาะมีมีเด็กกับนมกับปลากระป๋องแค่จับขึ้นมามึงอยู่เนาะ
นะ
อ่านี่แหละเนาะ คุณนี่แหละโชคใหญ่ลันทับในเมื่อจะสิบ่ได้แล้วนี่ คุณ
โอ้ยนะ
นมอีกอ่าเนาะ เดี๋ยวเอ้ยอัด ป้าจึงได้ความรู้สึกดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
ถือว่าโดนได้บ่ได้แบบนี้เนาะ
แม่น
ถือว่าโดนได้ได้นี่นี่ก็สำว่าโชคใหญ่แล้วเพราะว่ายังมี ผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงอยู่เนาะอยากฮู้ว่าบ่เป็นไผนี่
โดย โดย
ไผอาผู้ใหญ่เพิ่น เป็นไผอยากฮู้อยู่บ่
โดย
อ่าเป็นผู้เดียวกันกับอ่าผู้ที่เพิ่นซื้อโต๊ะให้เจ้าเนาะซื้อโต๊ะจำได้อยู่ติ
จำบ่ได้อะโดนเลย
อ่าเป็นพ่อฮักของสาวแววเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ อ่าสหรัฐอเมริกาเพิ่นแหละเนาะ
เลย
เพิ่นก็ได้ซื้อโต๊ะให้น้องลูกปลาชุดหนึ่งเนาะที่น้องลูกปลาแล้วนั่งอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะและมาบัดนี้เพิ่นก็ยังฮักแพงยังเอ็นดูเจ้าคือเก่า
เลย
เพิ่นก็ได้ให้สาวแววนี่เนาะ อ่าซื้อ อ่าเครื่องอยู่เครื่องกินให้น้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
จึงได้บัดความรู้สึกพอมี เอฟ ซี ที่ยังฮักยังแพงเจ้าเจ้ารู้สึกจังใด
ดีใจนะที่โดดเพื่อนก็ยังห่างยังแพงเขาอยู่
อืมตอนแรกนะความคิดเจ้ายันว่ามีผู้ฮักผู้แพงแล้วบ่
น้อย
เออยังมีอยู่เนาะมีแต่ว่าเฮาทำตัวให้เป็นคนดีเนาะต่อไป พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า มื้อนี้ก็ถือว่า อ่าได้มาฮอดมือน้องลูกปลาเลยเด้อพ่อเด้อเนาะเป็นพ่อฮักสาวแววเองเนาะเพิ่นก็ให้สาวแววเป็นสะพานบุญให้
เลย
สาวแววก็ได้ซื้อนมซื้อปลากระป๋องซื้อมีให้เนาะพี่น้องเนาะ
เลย
มื้อนี้ถือว่า ยังสิมีอีกน้องปลาเอ้ย
อืม
ยังสิมีอีกรุ่นเบิ่งอีกเนาะ
เลย
แล้วก็นั่งก่อนเนาะ นั่งก่อน นั่งอยู่ไส อ่านั่งก่อนนั่งก่อนได้เนาะ ยังสิมีอีกรุ่นเบิ่งอีกแม่นยังบัดนี้เนาะ
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยจึงได้ยังอยากฮู้อีกอยู่ได้เนาะ
นี่คู่อะไรเนาะ
อ่าดีใจบ่ดีใจ
เลย
แฮงส่ำใดเอ้าดีใจนี่
เลย ดีใจที่สุดเลย
ดีใจที่สุด
เลย
อ่าเนาะถือว่า เนิ่นนานแล้วบ่บ่ได้มีผู้ใดแบบอ่าเอามาให้แบบหลายอย่างจังซี่
เลย
อืมแต่โดนแล้ว
<coughs> แม่น
ประมาณได้จักเดือนนะ
ค่ะตั้งแต่เฮือนแรกก็บ่ได้แล้วเลย้
โอ แต่มื้อนี้หากได้ พ่อเนาะที่ว่า
เลย
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆกันเข้ามาอีกเนาะ
เลย
ก็ถือว่าโอ้ได้หลายหลายมื้ออยู่หาหลายเดือนอยู่จังหาเนาะ
ได้เลยแล้ว
กะว่า ปลากระป๋องนี่ได้ประมาณจักมื้อเอ้า
ปลากระป๋องบ่
กะว่า แม่น
นี่ก็ยังบ่รู้นะ
ยังบ่ฮู้เนาะกินหลายคนก็เบิดไวแล้วเนาะ
มันหลายคนนะมาอยู่ในเฮือน
อืมอันนั้นเป็นมีเนาะจะมักอยู่บ่รสยำๆนี่
เลย
เออสรุปเอ้าเอื้อยขอถามเนาะเอื้อยก็ยังบ่ฮู้ว่าน้องสิมักรสใดกันแท้ระหว่างมี เป็นอ่ายำๆแล้วก็เป็น ยำๆแบบว่าอันหยังคนห้องมีอ่า
ข้าว
ไวๆหั้นนะ
เลย
ไวๆกับยำไวๆหั้นเด้เนาะ กับมีอันที่แบบว่ามาม่าหั้นนะมันมีหลายเนาะรสส้มรสหยังหั้นนะ
เลย
น้องมักแบบใดซะ
<coughs> แม่ก็ชมแบบ
โอ้รสส้มตัวยำๆรสสีแดงนี่เนาะรสสีส้มนี่โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะฮู้แล้วบัดนี้
เลย
ตอนแรกซื้อมายังบ่ถูกใจอยู่เนาะ
กินก็ได้ก็ได้
แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นเบาเตียงเด้อเนาะพี่น้องเนาะปลากระป๋องเฮาบ่แม่นปลากระป๋องเบาเตียงซ้ำเพราะว่า
เลย ไม่
มาซื้ออยู่ดงเห็นเลยบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
สาวเวียวก็ตอนอยู่เซนูผัดอ่าบ่ทันได้ซื้อเนาะว่าเออมาซื้ออยู่ดงเห็นพี่แหละว่า เพราะว่าบ่เห็นปลากระป๋องนะเพิ่นก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วเนาะ
เลย
อ่าอยู่แถวเซนูก็ได้เนาะต้องห้านผู้ที่เราลงส่งผู้แหละเนาะพี่น้องสาวเวียวผัดบ่ได้แวะซ้ำเนาะ ก็เลยมาแวะซื้ออยู่ทางดงเห็นเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมเนาะยังอีกบาทหนึงบาทนี้ยังอีกโซกหนึงหากระโซกหนึงเนาะโซกนี่กับโซกใหญ่คือกัน
เลย เลย
<laughs> อ้าวเนาะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะรออีกน้องปลากระใจสั่นอยู่บ่
เลย
ใจสั่นอยู่อย่างหู้เนาะ
เลย
แต่ว่าพ่อเปิดอ่าพ่ออ่านี่ก็ดีใจแล้วเนาะ
เลย
เพราะว่ายังมีผู้ฮักผู้แพงเขาอยู่ได้เพิ่นจังอยากให้ได้กินเนาะ
แม่น
ถ้าว่าบ่มีผู้ฮักผู้แพงเพิ่นกับบ่อ่าให้ซ้ำเนาะ
อืม
นุ่มนี่ก็พ่ออ่าน้องเราบำรุงได้นี่เนาะช่วงนี้กำลังหุ่นดีเนาะน้อง
โอ้ยให้มันก็ดีเด้
หรือว่าอยากอ้วนขึ้นอีกอยู่บ่
บ่บ่บ่
เอาเนาะสันพอดีได้สันแพ็คหนึงซะเนาะปลากระป๋องแล้วก็มีเห็นน้องแล้วมากินพี่น้องเลยเนาะแต่เก่าแล้วก็เฮ็ดต้มปลากระป๋องใส่กับข้าวอีกเนาะ
เลย เดี๋ยวนี้บ่ได้กินจนแล้วนะ
บ่ได้กินย้อนว่าบ่มีแม่นบ่
แบบเฮาบ่ได้ถือต้มมันนั่นนะเฮา
อ๋อยันกับเฮาบ่มีแน่เนาะบ่มีปลากระป๋องใส่แน่
เนอะ
ถือว่าน้องเราก็บ่ได้กินดนได้กินมานี่แล้วซะ
อืม
อย่าลืมสูตรเก่าก็แล้วกันเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบัดนี้ก็ ฮอดอ่ายาม
โดย
เฉลยเนาะเฉลยอ่าโชคอีกอันนึง
โดย
น้องลูกปลาคิดว่าเป็นหยังเอ้า
บ่ฮู้
อ่าสิ่งของกับเงินเอา สองอย่างนี่ให้เลือกเอา
อืม
น้องปลาสิเลือกถึกอยู่บ่เนาะเอาสองอย่างให้เลือก
สิ่งของละมั้ง
สิ่งของว่าจะเลือกสิ่งของระหว่างสิ่งของกับเงิน
นั่นว่าจังได๋สิเลือก
เอาให้เลือกรถถือพิษกับบ่ว่ากันเนาะ
สิ่งของ
หาสิ่งของเนาะพี่น้องเนาะสรุปแล้วคือ
อืม
คือ
อืม
คือพิษเด้อเนาะอ่าเป็นเงินพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่เรา
เออ
อ่าซื้อข้าวของแล้วก็เงินที่เหลือซื้ออะไรเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเงินที่เหลือซื้อข้าวของมาให้น้องลูกปลาสาวเวลก็ได้มาให้น้องลูกปลาอีกรอบเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวให้น้องลาก่อนพี่น้องเลย เออเนาะ อยู่ทางใดเลยปานนี้แม่นรักเฮียแล้วบ่น้องปลา
บ่เหี่ยวไปจังดอก
เฮียแล้วบ่เอาแม่นบ่ห่วยเนาะอ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นเงินในอีกจำนวนหนึ่ง จากที่ว่า เขาซื้อข้าวของแล้วเนาะมันเหลือก็มาให้น้องเราอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าถ้าว่าสิเอาเงินมาให้น้องเราก็ อยากซื้อข้าวของให้น้องเราแน่ช่วงนี้ก็บ่อยากให้เราไปทางนอกแม่นบ่น้องบ่ค่อยได้ไปเนาะ
เนอะ ตั้งแต่นี้มาหาก็ได้ไปเทื่อเดียวได้คือรถไถน้ำเพิ่นเอาไปเซ
ยังย้านอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละสาวแววก็บ่อยากให้น้องเราไปนอกก็เลยซื้อข้าวของมาแล้วก็เงินที่เหลือก็เอามาให้น้องเรานี่ก็คือโชคอีกโชคหนึ่งเนาะดีใจบ่
เนอะ เนอะดีใจ
ดีใจหลายเนาะสาวแววก็จนสั่นพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งสั่นหิวข้าวทั้งสั่นดีใจกับน้องเราเนาะ
เนอะ
เอาเนาะ
เนยขอบใจ
อ่าเอาไว้ดีๆเนาะพับไว้ดีๆอ่าเงินที่ว่าเหลือซื้ออันข้าวของนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนย
จังใดก็มีแต่ให้น้องลูกปลานี่ขอบุญขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นยังฮักยังแพงน้องลูกปลาคือเก่าเนาะ
เนย
เอาขอบุญขอบคุณเพิ่น
เนยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงและก็ที่ซื้ออาหารการกินที่ยังเอ็นดูน้องลูกปลาอยู่ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ขอให้พ่อไปทางใดขอให้ไปรอดปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ ขอให้พ่อร่ำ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 รวยรวยเด้อสาธุ
สาธุเนาะ สาธุนะพี่น้องเนาะเด้อพอเด้อฮอดมือน้องลูกปลาเรียบร้อยเนาะสะพานบุญในครั้งนี้สาวแววก็ขอบุญของคุณนำพ่อเพิ่นหลายๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจทั้งสาวแววเนาะให้เป็นสะพานบุญให้อ่าสาวให้น้องลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะฮอดมาถึงแล้วให้พ่ออยู่ดีมีแรงเบิดสุขทุกคนในครอบครัวพ่อเด้อเนาะร่ำๆรวยๆอายุมั่นขวัญยืนเดินทางมาใส่ไปใส่ขอให้รอดปลอดภัยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อพ่อเด้อสาธุและก็รวมถึงทั้งพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาและก็เป็นกำลังใจให้สาวแววและน้องปลาและฮักและเอ็นดูเพลงสาวแววและน้องปลาเด้อให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุทุกคนให้ร่ำๆรวยๆเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อเนาะอยู่มั่นขวัญยืนเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสาวแววก็ดีมุกดีใจกับน้องเราหลายๆเนาะเพราะว่า
อืม
โดนนานแล้วเนาะที่ว่าบ่ได้อ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเรื่องอ่าในอยู่ในกินหรือว่าเป็นเงินเป็นคำเนาะ
โดย
ก็มีแต่ผู้เพิ่นมาถ่ายเนาะเป็นซื้อเป็นนมเป็นหยังหรือว่าเป็นอาหารการกินมาฝากเล็กน้อยเนาะน้องเนาะ
โดย
เพื่อเป็นเงินก็เล็กๆน้อยๆแต่นี่ อ่าก็ถือว่าหลายพอสมควรน้องปลาเอ้ยมูลค่านี่ถือว่าหลายอยู่ได้
โดย
เพราะว่านี่มันราคาแต่ราคาเนาะพี่น้องช่วงนี้มันก็แพง แล้วก็เหลือก็ไว้ใช้ไว้จ่ายหรือว่าซื้อบัตรซื้อหยังซื้ออยู่ แนวจำเป็นเด้อน้องเด้อ
โดย
เอาเอาบาทนี้พี่น้องเอ้ย ไล่ไปน้องปลา อ่ามีแต่ว่าเป็นคนดีเนาะของพ่อแม่ของสังคมบัดนี้
โดย
มีแต่ว่าอาสิ่งใดมันบ่ดีบ่หยังก็บ่เฮ็ดน้องปลาเอ้ยบ่แม่นว่าสิหมู่เห็นวัยรุ่นเพิ่นกินท่อมสูบพอดเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดเนาะมันบ่ดีต่อเฮาดอก
โดย อืม ทอมนี่ขนาดบายมันยังบ่จักว่าอยู่ในเฮือนแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นบ่ให้กินนะนะเพิ่นงดเพิ่นห้ามบ่ทุกคนขนาดเหล้าเบียร์เพิ่นยังบ่อยากให้กิน
อืม อื ม เพราะว่า ช่วงนี้น่ะอ่าสาวแววก็รู้จักอยู่พวกวัยรุ่นเพิ่น แบบว่าเกี่ยวกับแบบซี้เนาะ
โดย
สรุปแล้วคือบ่ได้เฮ็ดแบบซั้นเนาะ
บ่
ดีแล้วเนาะเพราะว่าสาวแววก็บ่อยากให้น้องเราแบบซั้นมันสิเสเพเด้เนาะพี่น้องคนเฮาสิติดหมู่แบบบ่เอาหยังเลยเนาะสิเป็นเสเพไผเว้าก็บ่ฟังเนาะ
โดย
แต่วันนี้ก็น้องปลาท่านได้เป็นแบบซั้นก็มีแต่จงเฮ็ดแต่แนวดีเป็นคนดีของพ่อแม่ของพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
โดย
เฮ็ดสิ่งใดมันดีเนาะเรื่องหาเงินหาคำก็ถือว่าโอเคน้องปลาก็ยังจักอยากเฮ็ดอยากหาอยู่
โดย
ถือว่าสู้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยจั่งใดมื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดหยังต่อ
นึ่งลูกชิ้นแล้วก็เทมซอยลูกชิ้นซอยเพิ่น
อืมจั่งใดก็สิขายเครื่อง
แม่นขายเครื่อง
ถือว่าเจ้าเจ้าได้ลงทุนนำเพิ่นหรือบ่ได้ลงซะตอนนี้
อันนี้บ่ได้ลงทุนนะเพิ่นนะผมบ่มีเงินลงทุนนะเพิ่น
อืมเอ้าตอนนี้ยังบ่สายไปจักซะ
มื้ออื่นเนี่ยสิได้เฮ็ดอีกอยู่
เออหรือว่าเจ้าก็ถ้าลงทุนมื้ออื่นเนาะ
นะ
เจ้าก็การลงสอบลงทุนสิก็คิดให้มันถ้วนที่หั้นแหละเนาะ
แม่นแหละ
บางเทื่อพัดบ่ลงทุนบ่ได้กำไรเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ฮะถือว่าโชคใหญ่ลันทับเฮามื้อนี้ถือว่า เอาเมื่อกะเมื่อได้อยู่บ่คนเดียวนี่
เออเออค่ะ <laughs> จะเที่ยวได้
เอาเมื่อจะมีอยากได้เนาะ
เออ
ทั้งหาทั้งค้อนผู้จักกันนี่เนาะ
เออบ่หาว่าคนนะ
เพราะว่ามีรถจักรมาอยู่เด้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเอ้าจังใดกะฮอดถึงจุดหมายแล้วเนาะสะพานบุญครั้งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกะมาฮอดมาถึงผู้โชคดีก็คือน้องลูกปลานั่นแหละแต่เรื่องอ่า
เลย เลย
พอกรเพิ่นสิเซอร์ไพรส์น้องปลานี่ก็รอติดตามเนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่งก่อนว่าแม่นเรื่องอีหยังเพิ่นก็บ่ทันได้เฉลยคือกันเนาะ พี่น้องเอ้ยน้องปลาก็จึงได้อยากฮู้บ่
เลย ก็อยากรู้อยู่เลย
อยากฮู้อยู่เนาะแต่อะเพราะว่าแล้วก็ทาง
เลย
เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นเพิ่นเม่นมาว่า อ่ามีบางคนอาจจะ อ่าเข้าใจทั้งพ่อกรและเข้าใจทั้งน้องลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายรูปแบบอยู่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะก็แต่ละคนก็อาจจะคิดบ่คือกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้องปลาว่าอ่า
เลย
จึงได้น้องปลายังเครียดอ่าทั้งพ่อเพิ่นอยู่บ่
บ่คือว่าเรื่องแล้วแล้วเลยนะ
อืมดีแล้วที่น้องคิดจังซี่เนาะเฮาบ่ต้องถือโทษโกรธเพิ่นเนาะเพราะว่าหนึ่งมาเพิ่นก็เป็น พ่อฮักเฮาแล้วก็มีบุญมีคุณต่อเฮาแม่นบ่
โดย
เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาเพิ่นมีบุญมีคุณต่อเฮาเพิ่นจัง อ่าช่วยเหลือเฮามา
เลย
เอาแหละพี่น้องฝนตกตัวบัดนี้น้องปลา
และ
อู้
คนเลย คนละหมานี่นะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ย แม่นบ่พูนฝนตกติ แม่นบ่น้องปลา
บ่คนละหมานี่
บ่ พอเราคิดว่าฝนตก คิดว่าโอ้ยฝนตกแล้วว่าซั่นเนาะอ้าวบัดนี้ก็มีแต่สิพาน้องลูกปลาเอามือเฮือนมือซานเด้อเอามือบ่ไหวเด้อเพิ่นว่า
เลย
เนาะเพิ่นขี่รถมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยทั้งหาบทั้งค้อนแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
ถือว่าบุญรองทัพเพิ่นมื้อนี้เนาะดีมุกดีใจนำน้องปลาหลายๆเด้อเนาะ
เลย
จังใดก็ อ่าให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
เลย
รักษาสุขภาพตัวเองเนาะ อย่าไปลิ้นไปเที่ยวหลายได้เนาะอยู่เรือนอยู่ซ่านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยทั้งพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นผู้ที่เฮาอยู่นำผู้ที่เพิ่นเบิ่งแยงเฮาเด้อ
เลย
อ่ะว่าแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาแล้วแหละคือสิได้อ่ายาวแล้วล่ะคลิปก็ได้ ถ้าว่าสาวแววผิดพลาดประการใดเว้าบ่นวลม่วนหูเนาะเว้าม่วนนวลหูพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าว่าบ่ถึกจิตถึกใจทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วเด้อพี่น้องขอกลับเข้ามาสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย